สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสูตรหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เราจะมาคำนวณเลขวิ่งบนนะคะอ่าสูตรนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆมาได้ทุกหลักเลยนะคะอ่าเลขวิ่งบนของเรานี้นะคะสองตัวเข้าหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นสถิตินะคะที่คำนวณกันไว้นะคะแอดก็ไม่ได้คำนวณนะคะนี่แอดก็จะมาคำนวณกันให้กับเพื่อนๆนะคะในงวดนี้กันนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะของวันที่หนึ่งมีนานะคะเราจะใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะคะและก็จะใช้เลขท้ายนะคะสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือศูนย์ สาม ศูนย์นะคะและเลขท้ายครั้งที่สี่อ่าครั้งที่สองก็คือเก้า หนึ่ง แปดนะคะและตามด้วยบวกห้านะคะคงที่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะเราจะใช้หลักแสนก็คือเจ็ดนะคะหลักหมื่นก็คือแปดนะคะเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหน่วยก็คือศูนย์นะคะเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะคะเราจะใช้หลักร้อยก็คือเก้านะคะและหลักหน่วยก็คือแปดนะคะตามด้วยบวกกับห้าคงที่นะคะก็จะเป็นอ่าเราจะมาบวกกันนะคะเพื่อหาตัวในเป็นเลขวิ่งนะคะเราจะมานั่นกันเลยนะคะโทษนะคะเพื่อนๆไม้ร่วงเดี๋ยวเราจะเริ่มคำนวณกันเลยนะคะเจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้านะคะสิบห้าบวกศูนย์เท่ากับสิบห้านะคะสิบห้าบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่บวกแปดเท่ากับสามสิบสองนะคะสามสิบสองบวกห้าเท่ากับสามสิบเจ็ดนะคะอ่าเราจะใช้ตัวทดหลังก็คือเจ็ดนะคะนับเพิ่มแต้มอีกหนึ่งก็คือแปดนะคะคราวนี้เราก็จะมาดูเลขสามตัวบนนะคะเก้า สาม แปดนะคะเราติดที่เลขวิ่งของเรามีเจ็ดกับแปดนะคะเราติดที่แปดนะคะ คราวนี้เราก็มาดูของวันที่สิบหกนะคะ สิบหกนะคะเราก็จะใช้ หลักแสนนะคะก็คือแปดนะคะ หลักหมื่นก็คือเจ็ดนะคะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหน่วยก็คือเจ็ดนะคะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเราจะใช้หลักร้อยก็คือเจ็ดนะคะ และหลักหน่วยก็คือศูนย์นะคะ ตามด้วยบวกห้าคงที่นะคะ จะเริ่มบวกกันเลยนะคะ แปดบวกเจ็ด เท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้าบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้า เท่ากับสามสิบสี่นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือสี่นะคะ นับเพิ่มแต้มอีกหนึ่งก็คือห้านะคะ คราวนี้เราก็มาดูผลรางวัลที่ออกนะคะ สามตัวบนออกที่ สี่ สี่หกนะคะ เราถูกนะคะ ที่สี่นะคะ เลขวิ่งที่สี่ของเรานะคะ ทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะคะ เราถูกเลขวิ่งสี่นะคะ เลขวิ่งของเรานี้ สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆนะคะ สามารถเอาจับเป็นเลขวิ่งได้เลยนะคะ นี่ก็เข้าเป็นงวดที่ ต่อเลยนะคะสิบหกนะคะ นี่ก็จะเป็นสถิติที่คำนวณไว้นะคะเพื่อนๆก็เข้าที่งวดสิบหกมีนานะคะ เดี๋ยวเราจะมา คำนวณกันวันที่ หนึ่งเมษากันนะคะ อ่าหนึ่งเมษากันนะคะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกัน ห้าศูนย์สามนะคะ สี่สี่หกนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ กับหลักหมื่นนะคะก็คือห้านะคะ และ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็คือ หกหกหนึ่งนะคะ และเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สองก็คือ สี่ศูนย์สี่นะคะ และตามด้วยบวกห้าคงที่นะคะ อ่า นะคะ เราจะใช้หลัก หน่วยนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราจะใช้หลักร้อยก็คือสี่นะคะและหลักหน่วยก็คือสี่นะคะ อันนี้คือครั้งที่ เลขท้ายนะคะเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ และครั้งที่สองนะคะ อ่า เราจะมาถอดกันนะคะ ห้าบวกศูนย์นะคะ และ บวกหกนะคะอ่าไม่ใช่บวกหนึ่งนะคะโทษที ผิดอีกแล้วนะคะ อ่า ขออภัยนะคะเดี๋ยว บวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งนะคะ และบวกสี่นะคะ และก็บวกสี่นะคะ และก็บวกห้าคงที่นะคะ คราวนี้เราก็จะมาได้เป็นเลข วิ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบวกกันก่อนนะคะ ห้าบวกศูนย์ มีค่าเท่ากับห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะ หกบวกสี่เท่ากับสิบนะคะก็คือศูนย์นะคะ อ่าเท่ากับสิบนะคะ สิบบวกสี่ เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกห้า เท่ากับสิบเก้านะคะ เราก็จะได้ตัว ทดหลังก็คือเก้านะคะ นับทบแต้มอีกหนึ่งก็คือศูนย์นะคะ นี่ก็จะเป็นเลขวิ่งของเราในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ นี่ก็เป็นเลขวิ่งของเรานะคะ อ่า เลขวิ่งบนนะคะเพื่อนๆสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เป็นเลขวิ่งบนนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรคำนวณของหวยรัฐบาลนะคะแอดก็ได้คำนวณสูตรเลขวิ่งบนของหวยรัฐบาลให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นเก้ากับศูนย์นะคะ อ่า ส่วนงวดก่อนนี้เราเข้าที่นี่นะคะ สี่กับห้านะคะ เราติดที่เลขวิ่งบนคือสี่นะคะ และงวดก่อนนะคะ เราได้เจ็ดกับแปดนะคะ เราติดเลขวิ่งที่แปดนะคะ เป็นเลขวิ่งบนนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณานะคะ วิเคราะห์กันนะคะ วิเคราะห์เลขจับเลขวิ่งบนกันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมี เก้ากับศูนย์นะคะ เป็นเลขวิ่งบนนะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ แอดมินก็คำนวณสูตรหวยลาวและหวย รัฐบาลนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ